อีกทีนะ เมื่อกี้พูดว่า
มาเห็นแล้วก็อยากมาอีก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีอะไร
ขาย
อะไรนะ
ดนใจ
เอาซื้อเยอะนี่นี่บ่
ดลใจให้มา
อยู่ดีก็อยากมาเลยใช่ปะ
จ้า
โอ้ย
ก็มาเลย
แสดงว่าเสน่ห์ลุงพลนี่ต้องแรงมากเลยเนาะ
แรงมากค่ะ
บ่ทันสูงได้ยาย
เสน่ห์รุนแรงร้ายเหลือนะฮะ
บัว
จ้า
ใครเคยมาแล้วต้องมาใช่ปะ
แม่นบ่
พอมาถึงก็ขนลุกเลย
นี่บ่บอกกันไปเอามีดมาปาดอัน
ฮะ
มาถึงก็
นี้นี่บ่
เดี๋ยวขนลุกตั้งแต่ตรงไหน
ขนลุกเลย หมดตัวเลยล่ะ
ขนลุกหมดตัวเลย ไม่พอเข้าเขตหมู่บ้านนี่ขนลุกเลยหรือว่ามาขนลุกที่บ้านลุงพล
ไม่ มาขนลุกที่บ้านลุงพล
อ๋อพอผ่านหมู่บ้านมาเฉยๆนะฮะแต่พอมาถึง
จ้าจ้ากินผลไม้จ้า
บ้านลุงพลนี่ขนลุกสู้เลย
จ้า
ทั้งตัวเลย นะฮะนี่ครับ
พอจาน
คุยกันไปคุยกันมานะฮะอุ้ย
กินข้าว ตกอาจารย์ออกมา
คุณแม่บอกข่าวด่วนข่าวดังว่าทานผลไม้กันซึ่งข่าวด่วนข่าวดังก็ไม่ปฏิเสธนะฮะแต่ข่าวด่วนข่าวดังจะไม่เสนอหน้านะฮะนี่เลยครับ
ผลไม้มาจากร้านรจนาซีฟู้ด
เดี๋ยว มาจากไหนนะครับ โอ้มาจากร้านรจนาซีฟู้ดตอนนี้เข้าปากข่าวด่วนข่าวดังแล้ว
จ้า จ้า ความมียืมมีดปะเนี่ย
อร่อย
โอ้ยเพิ่นปาดอยู่เพิ่นปาด
รักอร่อย
บ่ไม่ไร
เนี่ยคือเสน่ห์แฟนคลับของลุงพล ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ คุยกันไปคุยกันมา เขาก็จะชวนกินข้าวนะฮะ นี่คือความน่ารักนะที่ข่าวด่วนข่าวดังเคยพูดไปแล้วบอกว่าทุกคน มีความเขาเรียกว่าเป็นมิตรอ่ะมีน้ำจิตน้ำใจนะแล้วก็จะชวน
แกงหน่อไม้ถุงหนึ่งค่ะ
ทานโน่นทานนี่นะฮะ วันนี้คุณแม่ที่มาจากคุณทองนะก็มาจากร้านรจนาซีฟู้ดนะฮะ ใครไปพลทองก็ไปอุดหนุนร้านนี้ได้นะฮะนี่ค่อยก็มีผลไม้
อ่า
นะฮะอันนี้
ร้านติดถนนใหญ่
แมงอีหยังบุ
แมงอีหยังบุแมงจี้ป่ม
แกงจี้โป่ง
หรือว่าจิ้งหรีดนะฮะ
อืม
โป่ง
แม่หนูปาดก่อน
จิ้งหรีดตัวใหญ่อันนี้เป็นจิ้งหรีดสีทองโอ้ยนี่ จี้โป่มเอาโป่มก็โป่ม
เคยกินไหมล่ะ
ไม่เคย
เอาชิมดูดิชิ
ลองดู
มดู
ฟานเสฟานอันนั้นใส่
แล้วจะติดใจ
อ่ะแม่
เอาแบบ อันนี้สอนเฮาเด้อ
ค่ะ
ส่วนเฮาเดอร์
มันมาก
ค่ะอะไร
อร่อยไหม
แมงจี้โป่ม
ชิมดู
อันนี้แก้วบอง อันนี้แกงหน่อไม้
เข้าปากข่าวด่วนข่าวดังไปแล้วนะฮะ
ตำถั่วด้วยนะคะ หนึ่งโคก
เจปานอันไหนกันแน่
เห็นไหมครับถ้าคุณไปที่ไหนเจอแฟนคลับของลุงพลนะทุกคนก็จะมีน้ำใจนะฮะแล้วก็ชวนทานข้าวด้วยกันนะฮะ เนี่ยข่าวด่วนข่าวดังก็แอบทานด้วยแล้วเนี่ย <laughs> กินแมงจี้ป่มเข้าไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ
ทานด้วยกัน
เอาละอย่าออกมาหลาย
ดูสิครับ
พอละมันหลายมัน
เอาอีกสาวหนึ่งเราหายไปไหนแล้ว
เอาเส้นบางงานบ่
แซ่บอยู่ได้ขันชื่อข้าวฝัน
หายไปคนหนึ่งหนึ่งสอง
เพราะว่ามันแก่
นี่ไง
สามสี่
โชเฟอร์
มากันกี่คนครับ
โอโซเฟอร์6 คนค่ะ
อ๋อมา6คนกับโซเฟอร์นะฮะอันนี้สาวล้วนนะฮะทุกคนโสดหมดเลยวันนี้
วันนี้โสด
โสดแต่ไม่โสดค่ะ
โสด เอ้าอย่าเปิดเผยความจริงดิ อ่ะ
ต้องพูดความจริงเหมือนลุงพลสิคะ
อันนั้นนะ
ไปดูเล่น
ไม่สดแล้วนะฮะ ถ้าใครสดนี่ก็แต่ผลไม้นี่สดเนาะ
จ้าผลไม้สดค่ะ
ผลไม้นี่สดนะครับพัดถอนมาแล้วมาส่งส้มตำนะฮะ
เอาแดงป่ะ
เอาตำ
แดงบอหรือบ่แดง
บอแบง
ตอนนี้ข่าวด่วนข่าวดังจะปล่อยให้คุณป้านะฮะเขาทานข้าวกันนะเดี๋ยวข่าวด่วนข่าวดังก็จะไปแล้วนะ
อาทานด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวทานไปแล้วเมื่อกี้แมงจีปมแล้วก็นี่อีก3 ชิ้นนี่นะฮะ
เอาอันนี้ให้เราหน่อย เอาลูกพับให้นักข่าวกินหน่อย รสแกงหน่อไม้
อร่อยมากเลย มีแกงหน่อไม้มีส้มตำ
แอดไปไหน
มีแจ่วบองอุ้ยมีข้าวเหนียวนุ่น
ข้าวเหนียวด้วยเอาใส่จาน
ปั้นข้าวเหนียวเป็นก้อนๆเลยนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวข่าวด่วนข่าวดังไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย